เรียนท่านประธานครับผมเทวฤทธิ์มณีฉายสมาชิกวุฒิสภากลุ่มสื่อสารมวลชนนะครับจังหวัดสมุทรสงคราม ขออนุญาตอภิปรายนะครับสนับสนุนญัตติของท่านสว.นันทนานะครับเรื่องเกี่ยวกับปัญหาเรื่อง การแก้ไข ฝุ่น PM 2.5 นะครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเมื่อสักครู่นะฮะท่านรัฐมนตรีออกมาชี้แจงนะครับว่าเรื่องมีมาตรการ1 2 3 4 5นะครับเต็มไปหมดนะมีการตั้งผู้ที่จะรับผิดชอบในเรื่องของการแก้ไขปัญหาแต่ดูเหมือนว่ามันกลับสวนทางไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าลำพังแค่ถ้าหากว่าเราไม่สามารถแก้ฝุ่นได้นะครับแค่เรื่องของการมาตรการในการป้องกันนะครับอย่างหน้ากากดีๆนะฮะเรื่องของหน้ากาก N95 เนี่ยฮะผมยังหาซื้อยังมีเสียงสะท้อนว่าหาซื้อยากถึงหาซื้อได้ก็ราคาแพงนะครับผมคิดว่ามาตรการที่เป็นรูปธรรมชัดเจนที่สุดเรื่องของหน้ากากเนี่ยฮะเอาไว้ป้องกันตัวเองแต่ละคนเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องที่ยากนะครับหรือการจัดหานะฮะให้มีเพียงพอในราคาที่ถูกนะฮะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ประชาชนควรจะได้เข้าถึงเนี่ยฮะก็เป็นเรื่องยากยิ่งนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับท่านประธานครับเรื่องเกี่ยวกับฝุ่นนะฮะไม่ใช่เรื่องใหม่ไม่ใช่เรื่องที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้นะครับก็สามารถคาดการณ์ได้นะครับ เป็นคาดการณ์ได้ขนาดไหนนะครับวันที่ 12 กันยายนนะฮะปีที่แล้วเนี่ยฮะในการแถลงนโยบายของรัฐบาลแพทองธารเองเนี่ยฮะก็ยังระบุนะฮะในเรื่องของการวิเคราะห์ปัญหาที่สังคมไทยต้องเผชิญนะฮะเรื่อง1ใน9 1ใน9ของปัญหาก็คือเรื่องปัญหาเรื่องสภาพอากาศโดยเฉพาะ PM 2.5 ครับท่านประธานนะครับ ในเอกสารนโยบายเนี่ยก็ยังระบุไว้นะฮะว่าเป็นเรื่องที่เราต้องเผชิญหน้านะครับประชากร 20 ล้านคนนะฮะในปี 66 ต้องเผชิญหน้ากับปัญหานี้นะครับแล้วก็ยังอ้างด้วยว่าในแนวทางในการแก้ปัญหารับมือเนี่ยฮะต้องมีการแก้ปัญหารับมือนะฮะ คาดการได้ขนาดไหนครับท่านประธานครับคาดการได้ขนาดที่นายกนะฮะเองเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์นะฮะหลังจากที่มีการนำเสนอนะฮะจริงๆแล้วไม่ต้องนำเสนอข่าวก็ได้เราเองก็สัมผัสได้นะฮะอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันอยู่แล้วกับปัญหาฝุ่นเนี่ยฮะนายกเองก็ยังมาสำทับว่า ได้วางแผนนะฮะในการแก้ตั้งแต่ เข้ารับเป็นนายกแล้วนะครับ คาดการได้ขนาดไหนนะครับท่านประธานคาดการได้ขนาดตอนที่หาเสียงนะฮะช่วงปี 66 เนี่ยฮะตอนนั้นท่านนายกแพทองธารในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยฮะก็ได้แสดงท่าทีอย่างแข็งกร้าวครับท่านประธานว่าจะต้องไม่รับสินค้าเกษตรที่มีการเผาไหม้จากประเทศเพื่อนบ้านนะฮะเพราะอะไรครับท่านประธานเพราะอากาศสะอาดคือพื้นฐานชีวิตของคนไทยอันนี้เป็นคำที่ท่านนายกพูดไว้อย่าง มั่นอกมั่นใจพูดไว้อย่างแข็งกร้าวในตอนหาเสียงนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นเพียงแค่เทคนิคการหาเสียงหรือเปล่านะครับ แต่ดูเหมือนว่าที่ผ่านมาเนี่ยฮะเหมือน การแก้ปัญหาก็ยังเป็นคำถามนะฮะผมคิดว่าหลายคนก็คงค้างคาใจนะฮะถ้าหากว่าไม่ใช่เพียงแค่ผู้สนับสนุนพรรค เพื่อไทยเท่านั้นแต่ว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยฮะผมคิดว่าเขาคงจะ สัมผัสได้นะครับถึงปัญหาที่เกิดขึ้นว่าเหมือนราวกับว่าไม่มีมาตรการอะไรที่ยังเป็นรูปธรรมนอกจากอีเวนต์นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับท่านประธานครับ จุดหนึ่งของปัญหาที่หลายคนก็ต้องพูดถึงหรือท่านรัฐมนตรีเองก็มาตอบคำถามก็พูดถึงนะครับเรื่องของการเผาไหม้นะฮะโดยเฉพาะอ้อยนะฮะหรือว่า ตอซังข้าวหรือว่าข้าวโพดโดยเฉพาะอ้อยนะครับท่านประธาน อ้อยเนี่ยฮะข้อมูลนะฮะเมื่อ2วันที่แล้วนะครับจากกรุงเทพธุรกิจนะฮะ ได้นำเสนอสถิตินะฮะการรับซื้ออ้อยรายวันของโรงงานน้ำตาลนะครับ58แห่งทั่วประเทศนะฮะณวันที่ 23 มกราคมนะครับมีปริมาณกาอ้อยนะฮะเข้าหีบนะฮะทั้งสิ้น42 ล้านตันครับท่านประธานแบ่งเป็นปริมาณอ้อยสดนะฮะอ้อยสดที่ไม่ได้เผานะครับ34 ล้านตันนะฮะซึ่งแบ่งเป็นสัดส่วน 82% นะฮะในขณะที่อ้อยไฟไหม้7ล้านตันเนี่ยคือ 17.46% นะครับ ยังพบว่านะครับยังมีโรงงานอ้อยนะฮะ10 โรงงานนะฮะโรงงานน้ำตาล10 โรงงานที่ยังรับซื้ออ้อยในสัดส่วนที่เกินกว่าอ้อยที่มาจากการเผาเนี่ยสัดส่วนที่เกินกว่า 25% นะครับอันนี้ก็ต้องไปพิจารณานะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับท่านประธานนะครับ กว่า 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยฮะโดยเฉพาะการเติบโตของอุตสาหกรรมทั้ง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะฮะแล้วก็ อ้อยนะฮะที่ไป ทุนไทยนะฮะไปลงทุนทั้งในพม่าเองในกัมพูชาเองเนี่ยฮะผลลัพธ์ก็ออกมาเป็นรูปธรรมนะฮะไม่ใช่เพียงแค่เรื่องการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเท่านั้นแต่ยังเป็นฤดูนะเราประเทศไทยได้ฤดูใหม่ครับท่านประธานเรียกว่าฤดูฝุ่นนะครับในห้วงเวลานี้นะครับก็ศูนย์วิจัยกสิกรไทยเนี่ยฮะคาดการณ์ว่าปริมาณนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะฮะของไทยในปี 2567 นะฮะอยู่ที่ปริมาณ 1.4 ล้านตันนะครับขยายตัวราว 5.2% เมื่อเทียบกับสัดส่วนเมื่อปี 66 นะฮะนี่ก็คือการเจริญเติบโตนะฮะของอุตสาหกรรมข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่เราไปลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็นำเข้ามานะครับนอกจากนำเข้ามาเป็นผลิตภัณฑ์แล้วยังนำเข้ามาเป็นฝุ่นควันเป็นฤดูกาลที่เราได้มาอีกหนึ่งฤดูด้วยนะครับ แน่นอนครับท่านประธานครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยฝุ่นข้ามพรมแดนอะไรต่างๆเนี่ยฮะไม่ใช่เรื่องใหม่นะฮะอย่างที่ผมบอกว่าไม่ใช่เรื่องที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้จนกระทั่งตั้งเป็นฤดูแล้วนะฮะ สิ่งนี้เกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านเราเองด้วยซ้ำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับอย่างประเทศสิงคโปร์ในปี 2556 ครับท่านประธานครับ ก็เคยเผชิญหน้าปัญหาการเผาป่าในประเทศอินโดนีเซีย เพื่อเกษตรเชิงพาณิชย์นะฮะไม่ว่าจะเป็นการปลูกน้ำมันนะฮะปาล์มน้ำมันหรือว่าไม้เยื่อกระดาษต่างๆนะฮะแต่ว่าในปีถัดมาคือปี 2557 นะครับรัฐบาลสิงคโปร์ได้ออกประกาศสิ่งที่เรียกว่ากฎหมายหมอกควันข้ามพรมแดนครับท่านประธาน ให้อำนาจในการลงโทษบริษัทหรือบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการก่อมลพิษหมอกควันข้ามพรมแดนแม้บริษัทหรือบุคคลนั้นจะอยู่นอกเขตแดนสิงคโปร์ก็ตาม ผมคิดว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลเนี่ยฮะนอกจากการจัดอีเวนต์นะฮะซึ่งก็ต้องเข้าใจนะครับเรื่องของการแก้ปัญหาในเฉพาะหน้าเนี่ยก็ต้องทำแต่ว่ามันไม่เพียงพอนะฮะมันต้องวางรากฐานวางกฎหมายด้วยนะครับผมคิดว่ากฎหมาย หมอกควันข้ามพรมแดนเป็นสิ่งที่ควรจะต้องพิจารณานะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นมาตรการในการไล่ล่านะฮะว่าใครเกษตรกรคนไหนเผาบ้าง ต้องไปไล่นะเหมือนก็เป็นความผิดมหันต์ผมต้องเรียนอย่างนี้ท่านประธานครับมันเป็นภาวะที่จำใจแล้วก็ต้องเข้าใจและก็เห็นใจเกษตรกรเหล่านั้นด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเขาก็คงไม่อยากเผานะฮะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรข้อมูลนะฮะจากนักวิชาการก็ออกมาวิเคราะห์แล้วว่าจริงๆแล้วนะฮะปัญหาระหว่างอ้อยที่ไม่เผากับอ้อยเผาเนี่ยฮะต้นทุนนะฮะมันแพงกว่ากันมากนะครับมันไม่มีแรงอาจจะเรียกว่ายากมากที่จะหาแรงงานนะฮะ ไปทำเก็บอ้อยที่ไม่เผานะฮะเพราะว่ามันมีทั้งคมอ้อยหรือมีทั้งเรื่องของ อะไรต่างๆนะครับผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้นะฮะนอกจากไปไล่ดำเนินคดีหรือไล่ประนามเนี่ยครับผมคิดว่ารัฐเองก็ควรจะหามาตรการทางบวกครับท่านประธานในการที่จะสนับสนุนให้เกษตรกร เลิกเผานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ หารถหรือว่าหาอุปกรณ์ในการตัดที่มีประสิทธิภาพนะฮะแล้วก็ประชาชนสามารถเข้าถึงได้นะครับหรือ ค่อยๆลดปริมาณการเผาไปนะครับไม่ควรจะเป็นการหักด้ามพร้าด้วยเข่าซึ่งมันก็เสี่ยงที่สุดท้ายแล้วผลกระทบก็คือเป็นเกษตรกรตัวเล็กๆเนี่ยฮะที่ต้องเผชิญหน้ากับปัญหานี้หรือไม่ก็เป็นการพัฒนานวัตกรรมในการ ตัดหรือให้นะฮะให้โควต้ากับผู้ที่ ให้กับเกษตรกรที่ไม่ใช้การเผานะฮะก่อนนะครับในการที่จะ เข้าสู่คิวหรือว่าอะไรต่างๆนะครับเหล่านี้นะครับผมคิดว่าอันนี้ก็ควรจะเป็นมาตรการในการที่จะพิจารณานะครับ แน่นอนอีกมาตรการในการที่จะต้อง ผมคิดว่าออกได้ทันทีก็คือการแจกหน้ากากนะครับผมคิดว่าหน้ากาก ที่มีศักยภาพในการกันฝุ่นพิษเนี่ยฮะมันควรจะมีในราคาที่ถูกหรือว่าจัดหาถ้าแจกไม่ได้ก็จัดหาในราคาที่ถูกผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นโจทย์หนึ่งหรือว่าแนวทางหนึ่งในการที่จะในระหว่างที่เรายังไม่สามารถที่แก้ปัญหาที่ต้นตอได้นะครับก็ ให้ประชาชนได้มี อย่างน้อยหน้ากาก N95 ในการป้องกันครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับเชิญท่านวุฒิชาติครับ